ปีนี้เราจะให้ บ้านพักคนชราที่บางแค นะคะเข้ามาฟังธรรมของพระพรหมบัณฑิตด้วยให้เด็กพิการในจังหวัดปราจีนบุรี เข้ามาร่วมพิธีในวันเปิดคือวันที่ 18 ด้วย
ที่สุดก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนาที่จะมา ให้ได้อาราธนาพระสงฆ์มาแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งพระผู้มีพระภาคของเราได้ทรงแสดงไว้
เมืองอริยสัจสี่นั้นจะเป็นการแสดงเรื่องราวนะคะเราเอาจากบอร์ดที่ไม่มีชีวิตชีวา มาเป็นบอร์ดที่มีชีวิตชีวานั่นก็คือจะมีการแสดงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับคำสอนของพุทธองค์ในเรื่องของอริยสัจสี่
แล้ววันอาทิตย์ที่ 24 ก่อนเราจะเวียนเทียนอันยิ่งใหญ่ก็มีการแสดงจริงอีกครั้งหนึ่งเวลา 19.0
ซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะมี ซุ้มกิจกรรมต่างๆนะครับ เช่นซุ้มการสาธิตการทำอาหารคาวหวาน
ปีนี้เราได้รับเกียรติจากท่านองคมนตรีคือท่านพรากรสุวรรณรัตน์ท่านจะมาเป็นประธานเปิดงานให้ แล้วก็พระพรหมบัณฑิตนะคะ ท่านก็จะมาแสดงปกถาธรรมให้
ว่าการที่จะเป็นคนสมบูรณ์ได้ต้องประกอบไปด้วยศีลสมาธิและปัญญาค่ะและเราก็จะจบลงด้วยการขับเสภาเรื่องตามรอยธรรมค่ะ
ทำงานหนักคือหลักชัยในมนุษย์ จุดสิ้นสุดใกล้เข้ามา อย่ากำเมอสวน
คือดิฉันได้นิมนต์พระนิสิตระดับปริญญาโทของมจรมา2รถบัสให้ท่านมาดูในเมืองอริยสัจสี่เพื่อที่ท่านจะได้คอมเมนต์ให้กับจังหวัดด้วยว่ารูปแบบที่เราจัดนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะและวันนี้นะคะในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ